สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์ปานีมีเมตตาค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์อาคม พงศรีนาคครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะในคลิป
ครับ
เปิดบ้านเมืองมหาเศรษฐีกรุงเทพนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่างแรกนะคะเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะที่เมตตาจัดจำหน่ายนะคะวัตถุมงคลให้กับดร.เอพลังจิตนะคะหรือว่าอาจารย์เอตาทิพย์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
มาเป็นเวลาทั้งหมด13 ปีแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะสามารถเดินเข้าไปที่ทำการไปรษณีย์นะคะไปที่ตู้วัตถุมงคลนะคะถามหาเหรียญท้าวกุมภัณฑ์นะคะทั้ง3รุ่นนะคะ
ครับ ครับ
ที่จัดจำหน่ายนะคะที่ไปรษณีย์นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะรุ่นหนึ่งนะคะ นี่เป็นรุ่นหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
มาชมกันครับ
รุ่นนี้จะหายากมากนะคะรุ่นหนึ่งเหรียญท้าวกุมภัณฑ์มหาเศรษฐีนะคะด้านหลังนะคะจะมียันมหาเศรษฐีนะคะ
ครับ
อันนี้จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวนะคะพักเบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไร
อ่า
มาตอนนี้เดี๋ยวเราจะแจก ข้าวเหนียวนะคะทำโรงทานแจกกันสดๆเลยค่ะ อันนี้เอา เป็นฝอยหรือว่าเป็นฝอย ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเราจะมีโรงทานแจกกันทุกวันอยู่แล้วนะคะที่บ้าน เมืองมหาเศรษฐีกรุงเทพนะคะเราจะแจกกัน2รอบนะคะมีรอบบ่ายโมงนะคะ13 นาฬิกานะคะกับรอบ2ก็คือ 16:30 น.หรือว่า 4:30 น.นะคะ ก็แจกที่ในบ้านเลยนะคะข้างหลังนี้นะคะจะเป็นศาลท้าวเวสสุวรรณนะคะที่ท่านดร.พลังจิตนะคะได้บวงสรวงแล้วก็พ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่อยากจะมาขอพร มากราบไหว้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะมาได้เลยนะคะที่บ้านนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีแจ้งวัฒนะนะคะเดินข้ามสะพานลอยมาเลยนะคะจะเห็นร้านมนูนเพชรช็อปอยู่ข้างหน้าแล้วก็เดินตรงเข้ามาค่ะหรือไม่ก็โทรมาหาดิฉันได้นะคะที่เบอร์นะคะ 0933971881 นะคะอีกรอบนะคะ 0933971881 นะคะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไป ดูวัตถุมงคลของดร.เอพลังจิตกันต่อนะคะ ค่ะแล้วก็เรามาต่อนะคะเมื่อกี้นะคะเราค้างอยู่ที่เหรียญท้าวกุมภัณฑ์มหาเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ ค่ะนี่จะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะรุ่นหนึ่งนะคะด้านหลังนะคะจะมียันมหาเศรษฐีนะคะ ค่ะเราก็จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ100 บาทเท่านั้นนะคะดร.พลังจิตนะคะปลุกเสกเดี่ยวเองนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญรุ่น2ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญรุ่น2นะคะเหรียญท้าวกุมภัณฑ์นะคะอ๋ออันนั้นรุ่น3เดี๋ยวรุ่น2หยิบให้หยิบผิดค่ะอันนี้รุ่น2ค่ะนี่รุ่น2นะคะเหรียญท้าวกุมภัณฑ์มหาเศรษฐีนะคะ ค่ะจดลิขสิทธิ์แล้วเหมือนกันนะคะ100 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะอาจารย์เอกตาทิพย์หรือว่าดร.พลังจิตของเราปลุกเสกเดี่ยวเองเลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญรุ่น3นะคะ ค่ะเหรียญรุ่น3นะคะเหรียญท้าวกุมภัณฑ์มหาเศรษฐีนะคะด้านหลังนะคะจะมียันปลดหนี้นะคะ อันนี้ก็จดลิขสิทธิ์แล้วเหมือนกันนะคะ100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นผ้ายันมหาเศรษฐีนะคะ ผ้ายันท้าวกุมภัณฑ์มหาเศรษฐีนะคะ อันนี้ก็จดลิขสิทธิ์แล้วเหมือนกันนะคะ100 บาทเหมือนกันค่ะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นตะเพียนดูดซับนะคะ จะเป็นตะเพียนดูดซับนะคะ น่ารักเลยนะคะมีห่วงในตัวนะคะด้านหน้านะคะจะมีเลข0ถึง9นะคะเป็นเลขไทยนะคะจดลิขสิทธิ์แล้วเหมือนกันนะคะ100 บาทนะคะข้างหลังนะคะจะมียันนะหน้าทองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ จะเป็น ลูกแก้วค่ะมหาเศรษฐีนะคะ นี่จะเป็นลูกแก้วมหาเศรษฐีนะคะจดเครื่องหมายการค้าแล้วนะคะ100 บาทเหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะสามารถเดินเข้าไปในที่ทำการไปรษณีย์นะคะถามพี่ๆพนักงานใจดีทุกท่านนะคะว่าวัตถุมงคลของอาจารย์เอตาทิพย์นะคะหรือว่าดร.เอพลังจิตของเรานะคะอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะพาไปเองนะคะ ส่วนประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์เยอะมากมายนะคะเข้าไปดูได้นะคะที่ www.dra นะคะ .com นะคะ dra พลังจิต .com ค่ะ ค่ะส่วนท่านใดนะคะสนใจที่จะบูชานะคะ วัตถุมงคลของดร.เอพลังจิตนะคะโทรสอบถามได้นะคะที่เบอร์ของดร.พลังจิตนะคะ 0824509991 นะคะ 0824509991 นะคะ แล้วเมื่อกี้นะคะที่เรามีการทำโรงทานแจกกันนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะสามารถนะคะเข้ามารับอาหารได้ฟรีนะคะ2รอบนะคะก็คือช่วงเวลาบ่ายโมงตรงนะคะหรือว่า 13 นาฬิกานะคะแล้วก็รอบ2นะคะ 4 โมงครึ่งนะคะก็คือ 16:30 น.
ใช่ครับ
นะคะเราก็จะมีเราจะทำการแจกกันทุกวันนะคะ
ครับ
แจกกันเรื่อยๆค่ะแล้วก็
ใช่ครับ
เขา มารับโรงทานแล้วนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์นะคะอันนี้ทำเป็นย่อมๆดร.พลังจิตนะคะก็คือได้นำวัตถุมงคลบางส่วนนะคะได้เอามาให้ชมนะคะชมฟรีนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็รอบนี้ก็จะเป็นพระหลวงปู่ปานวัดบางนมโคนะคะเป็นพระเครื่องนะคะ พระเครื่องหลวงพ่อปานของเรานะคะเป็นรุ่นพิมพ์นิยมเลยนะคะปี
ครับ
2460 นะคะเอามาให้ชมเป็นวิทยาทานนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์อาคมนะคะพาไปดูนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น พระหลวงปู่ปานวัดบางนมโคนะคะรุ่นพิมพ์นิยมนะคะปี 2460 นะคะหายากมากนะคะแล้วก็เป็นพระที่ เก่าเก็บนะคะไม่ผ่านการใช้งานนะคะ สวยงามมากมายนะคะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้มาชมกันนะคะเป็นวิทยาทานนะคะอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะยังมีอีกเยอะเลยหลายแสนองค์เลยส่วนใหญ่ท่านดร.พลังจิตนะคะกับดร.พลังจิตนะคะท่านจะเก็บเอาไว้ในเซฟแบงก์ของธนาคารนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ท่านดร.เอกับดร.อ้อพลังจิตนะคะจะทำพิพิธภัณฑ์พระเครื่องเมืองมหาเศรษฐีนะคะที่ชัยนาทนะคะเราก็จะเปิดสถาบันสุขภาพพลังจิตเมืองมหาเศรษฐีโรงทานชัยนาทเหมือนกันนะคะตั้งอยู่ในโฉนดที่ดินของดร.เอกับดร.อ้อพลังจิตนะคะ11ไร่กว่าๆนะคะเพื่อแก้กรรมให้พ่อแม่พี่น้องนะคะประชาชนทุกเชื้อชาติแล้วก็จะมีโรงทานฟรีเหมือนที่เราทำกันแบบนี้นะคะก็คือเราจะแจกโรงทานฟรีแบบนี้นะคะ โดยจะจัดตามวันเวลาที่กำหนดนะคะแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะคะทุกเชื้อชาติศาสนาเลยนะคะที่ต้องการจะดูหมอ ต้องการที่จะลงหน้าทองที่หน้าผากนะคะสักยันต์มหาเศรษฐีสักยันต์เงินล้านนะคะ ก็โทรมาหาดิฉันได้นะคะที่เบอร์ 0933971881 นะคะเมืองมหาเศรษฐีกรุงเทพนี้นะคะจะเปิดตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ดิฉันนะคะก็คือจะดูดวงให้ฟรีนะคะดูดวงฟรีสักยันต์
ครับ
ไม่ได้เอาอะไรมาสักให้เจ็บนะคะก็เหมือนจะเขียนหัวลงกระหม่อมเฉยๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้พาไหว้ศาลท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะสอบถามมาได้นะคะที่เบอร์ดิฉันนะคะ 0933971881 นะคะหรือว่าจะโทรที่เบอร์อาจารย์อาคมก็ได้นะคะ
ครับ
เบอร์อะไรคะ
083ครับ5877999ครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่เชื่อว่าตัวเองป่วยนะคะจากเจ้ากรรมนายเวรนะคะโดนไสยศาสตร์ภูตผีปีศาจน้ำมันพรายหรือว่าอาถรรพ์ต่างๆนะคะสามารถมาหาดร.เอพลังจิตนะคะแล้วก็พวกเราได้นะคะโดยที่ ต้องนัดกับพวกเราล่วงหน้าก่อนนะคะถ้าจะมีการแก้กรรมแบบนี้นะคะโทรมาได้ที่เบอร์ของดร.อ้อพลังจิตนะคะ
ครับ
0824509991 นะคะเพราะว่าดร.พลังจิตจะเป็นคนจัดคิวแล้วก็ดูแลคิวของพวกเราทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็
ส่วนค่ะอาจารย์อาคมอยากพูดอะไรคะ
ขอพูดถึงเรื่องความเชื่อครับเหมือนบางคนเริ่มมองว่าทำไมป่วยแบบไม่มีสาเหตุทำไม
ค่ะ
กินยาแล้วทำไมไม่หายหรือทำไมเวลาไปหา
ค่ะ
คุณหมอแล้วทำไมยังรู้สึกว่าไม่ได้แบบดีขึ้นเหมือนเดิมครับทุกอย่างมันมีสาเหตุหมดครับ
ค่ะ ค่ะ
เราต้องหาสาเหตุให้เจอครับถ้าเรารักษาทางการแพทย์ไม่หายแล้วเนี่ยเราต้องมาลองศาสตร์ ทางด้านพุทธคุณในสายพระเพราะว่าเรื่องนี้มันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วครับที่ว่าพระที่ท่านดูแล
ค่ะ
คนแถว หมู่บ้านที่เขาดูแลเวลาคนเจ็บป่วยครับ มันจะมีโรคภัยที่แบบมากับอากาศมากับทางด้านสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับนั่นคือพวก คุณไสยไสยศาสตร์สิ่งที่มองไม่เห็น นะครับเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อแล้วก็ถามว่ามันยังมาจนถึงยุคนี้ไหมมันยังมีอยู่ครับแต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ค่ะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันครับ
ค่ะแต่ก็ขอให้เราเป็นที่สุดท้ายนะคะที่พ่อแม่พี่น้องนะคะจะนึกถึงพวกเรานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกหิวข้าวอยากกินข้าวฟรีมาหาเราได้นะคะหรืออยากดูดวงฟรีก็มาหาเราได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เราก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เหมือนอย่างที่ดร.พลังจิตนะคะเคยพูดว่ามีคาถาอยู่หนึ่งคาถา
ครับ
ที่สามารถทำให้ เราภาวนาไปเรื่อยๆก็จะแก้กรรมแล้วก็ร่ำรวยเรียกเงินได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะคาถานั้นคือคาถาอะไรคะ
คาถาจักรพรรดิครับ
ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์อาคมท่องให้เราฟังสัก3จบดีไหมคะนานๆอาจารย์อาคมจะพูดเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตโสทายะ สัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตโสทายะ สัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตโสทายะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะมาหาพวกเราได้นะคะเพราะว่าเราเปิดแล้วก็อยู่บ้านกันทุกวันนะคะ
ครับ
หรือว่าถ้ามาแล้วไม่เจอบางทีเราอาจจะมีภารกิจนะคะ ก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยค่ะเดี๋ยวช่วงเย็นเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะไม่อยู่บ้านนะคะเพราะว่าเราจะออกไปแจกโรงทานนะคะเพราะว่ายังมีข้าวเหลือเยอะเราก็อยากจะเอาไปปันไปแจกให้กับ
ครับ
คนข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากมาเจอเรามารับข้าวที่เราก็ได้เลยนะคะเรามีพร้อมตั้งแต่บ่ายโมงเลยค่ะมาได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากเดินทางมาเมืองมหาเศรษฐีกรุงเทพนะคะมาง่ายมากเลยนะคะตรงข้ามกับบิ๊กซีแจ้งวัฒนะนะคะ เลยสะพานลอยส้มมาฝั่งซ้ายมือนะคะจะมีซอยหน้าซอยจะมีร้านขายอาหารสุนัขนะคะมนูเพชรช็อปนะคะขับตรงเข้ามาเลยค่ะประมาณ
ครับ
200-300 เมตรเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มองขวามือนะคะก็จะเจอบ้านเราเลยนะคะจะมีป้ายบ้านดร.เอพลังจิตก่อนนะคะแล้วข้างๆบ้าน
ครับ
ดร.เอพลังจิตก็จะคือเมืองมหาเศรษฐีกรุงเทพนะคะ
ครับ
มาขอพร ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะมาได้เลยพวกเรายินดีต้อนรับนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราไปก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอฮะ
พาไปชม พาไปชมปู่ตอนกลางวันไหมครับ
ได้เพราะเมื่อ
ใช่ครับ
คืนเราพาไป ดูศาลตอนมืดๆหน่อยเนาะก็จะเห็นไม่ชัดนะคะค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์อาคมนะคะพาไปชมนะคะ
ใช่ครับ ได้ครับ
ค่ะอันนี้ศาลท้าวเวสสุวรรณนะคะ ถ้าใครมาที่เมืองมหาเศรษฐีก็จะได้มาขอพรนะคะแล้วก็มารับพลังจาก ท่านท้าวเวสสุวรรณของเรานะคะ
จบแล้วจบ
ค่ะสำหรับวันนี้เราไปกันก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ